สวัสดีครับ นี่คือ Thai MOOC Podcast Learn Anywhere Learn Anytime นะครับ อยู่กับผมฮิมสกลนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น EP ที่ 4 แล้วที่เราอยู่กับคุณกวินเจ้าของเพจนวล
ยิว
ซึ่งคลิปนี้ EP นี้เราจะมาทำความรู้จักคุณกวินในฐานะคุณกวินกันมากขึ้น
โอเคครับ
ตอนนี้เพจนวลมี follower ประมาณ 380,000 เนาะล่าสุดถ้าผมจำไม่ผิด
แถวๆนั้นครับ
ใน Facebook แล้วก็ใน YouTube ประมาณ
150,000
150,000 ก้าวต่อไปของนวลคืออะไร <laughs> ไม่ใช่สิ
ก็ต่อไปก็คืองานเราทุกวันเนี้ย มันมีหลายอย่างที่คนอื่นอาจจะไม่รู้แต่สำหรับเราส่วนตัวเรารู้สึกว่าเราต้อง
ครับ
discount กับตัวเองอะตัดตรงนี้หน่อยตัดตรงนี้หน่อยมันจะได้ทำออกมาได้เพราะว่าแน่นอนว่าเราอยากทำงานให้มันดีเนาะแต่ว่าด้วยทุนทรัพย์ด้วยเวลาด้วยแบบกำลังผลิตอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ได้ไอ้ที่แบบเล็งไว้จริงๆสักทีหลายๆอย่างอะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดว่าสามารถทำได้ตรงมาตรฐานความคิดตัวเองมากขึ้นก็ดูถึงจะดูเป็นเป้าหมายที่น่าเบื่อแต่ผมว่ามันทำให้มันระยะยาวเลยอะเพราะว่าผมเชื่อว่าหลังจากนี้ผมแม่งจะอยากได้อะไรมากขึ้นอีกอะไปดูอันนี้มาโหโคตรเจ๋งเลยอยากทำอย่างเขาอะไรเงี้ยครับ
เออ อืม อืมอืม งั้นเป้าหมายคืออะไร
เป้าหมายก็คือ เอาแต่ใจตัวเองแล้วสามารถทำสิ่งนั้นออกมาได้ดีอะ
อืม
<laughs> เป็นคำตอบที่ไม่ได้ทำให้คนแบบซิมพาติกอะไรกับผมเลยนะ
อืม <laughs> คืออยากทำตามใจของตัวเอง
คืออย่างนี้ มันเป็นวิถีของคนโลกถูกปะคือเอาแต่ใจตัวเองไม่พอยังรู้สึกว่ามันต้องมีคุณค่ากับสังคมด้วยอ่ะ
อืม
มันเป็นวิธีคิดเฉพาะคนที่รู้สึกว่าถ้าไม่แน่จริงน่าจะลำบากอ่ะ
คือ
เรายังไม่เป็นคนนั้นหรอกทุกวันเนี้ยแต่ว่าอยากที่จะ pursue goal นั้นอ่ะ
อ่าฮะ คืออยากทำคอนเทนต์ที่ตัวเองอยากทำสนใจแต่ในขณะเดียวกันก็อยากให้มันตอบโจทย์
และมีประโยชน์กับสังคมและมีคนจ่ายตังค์
เออ อิคิไกนี่ หรือเปล่า <laughs> อันนี้คืออิคิไกนี่ใช่ไหม
คงงั้นอ่ะใช่น่าจะใช่ครับ น่าจะใช่ครับ
เออสิ่งที่ชอบสิ่งที่ถนัด
แย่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 
เป็นประโยชน์กับสังคมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับก็ดูเป็นคำตอบที่ไม่มีประโยชน์เพราะใครก็อยากได้อย่างนั้นแหละครับ
ตอนนี้เราเป็นเจ้าของเพจนวลถูกไหม
ใช่ครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
แต่ <laughs> หรือใครเป็นเจ้าของที่แท้จริงนวลหรือเปล่า
นวลเป็นเจ้าของชีวิตผมโอเคไม่เป็นไรผมเชื่อว่าผมเป็นเจ้าของเพจนวลเชื่อก็พอละ
ทีนี้ มันเคยอยู่ในหัวมาก่อนว่าตอนสมัยเรียนว่าจบออกมาเราจะประกอบอาชีพนี้การทำคอนเทนต์เพจนี้เป็นอาชีพหลักอย่างเงี้ย
ไม่มีหรอก สมัยเรียนมันไม่มี YouTube สำนักงานในเมืองไทยด้วยซ้ำ YouTube เป็นเรื่องของต่างประเทศ
เออ เออ
ใช่ไหมอาจารย์ มันก็เรารู้ว่าจบมาคงผมรู้ตอนปี 4ว่าทำตึกไม่ไหว
อืม
ไม่ลาภวาสนาไม่พอ
ตอนนั้นเรียนอะไรนะครับ
ถาปัดครับ
สถาปัตย์
ถาปัดเรียน5ปีเนาะปี4ไปฝึกงานแล้วเข้าออฟฟิศออฟฟิศผมเป็นออฟฟิศที่ดีนะไม่ได้แบบไม่ได้แย่อะไรแต่ว่ามันทำให้เรารู้ว่า nature ของเราไม่เหมาะกับการเป็นสถาปนิก
อืมแต่ตอนแรกตอนที่เข้าไปเรียนเนี่ยคือตอนแรกอยากเป็นสถาปนิกป่ะ
ไม่อะ
อ้าวเหรออ้าวแล้วเข้าไปทำอะไร
เด็กเรียนถาปัดเนี่ยมันไม่ได้มีสติปัญญาหรือ คือหมายถึงว่า
ยังไง
มันไม่ได้มีแผนการระยะยาวเท่าไหร่หรอกเด็กครับผมเชื่อนะ
ครับ
75% ของเด็กสถาปัตย์ในเมืองไทยเข้าไปเรียนเพราะว่าเรียนสายวิทย์และวาดรูปสวย
เรียนสายวิทย์บวกกับวาดรูปสวย
ใช่คือรู้ว่าชอบดีไซน์ชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เรียน วิทยาศาสตร์ฟิสิกส์เก่งพอเป็นวิศวะไม่ได้อยากเป็นสาวอักษรอะไรเงี้ยก็จบที่ถาปัตย์แบบโง่ๆเลยนะจบแบบไม่
อืม อาๆ
ได้อยากเป็นอาชีพสถาปนิกด้วยซ้ำอ่ะ
ซึ่งกวินก็เป็นหนึ่งในนั้นเหรอ
yes
แต่ว่าชอบดีไซน์ถูกไหมก็ต้องชอบดีไซน์ในระดับหนึ่ง
ใช่ใช่ครับใช่ครับผมชอบวาดการ์ตูนชอบการ์ตูนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วโตมากับการ์ตูนดิสนีย์ร้องเพลงได้ทั้งภาษาไทยอังกฤษอะไรเงี้ย
เอาจริงดิ <chuckles> เออดีฮะ
ครับ
อ่ะแล้วจนพอมาปีสี่ ไปฝึกงานแล้วเริ่มรู้ตัวว่าแบบ
ไปฝึกงานก็ อยู่กับการแบบทำปราสาทคอนโดอะไรเงี้ยทำรูปร่างอาคารก็ไม่แย่นะเพียงแต่ว่าเราเชื่อว่าแบบ there's more to life นะ
อืมอืม
อยากเป็นแบบ เจ้าหญิงในการ์ตูนที่แบบร้องเพลงนกบินรอบๆแล้วก็มี
<chuckles> เออเออ
adventure อ่ะ
เออเออเออ
ผมเชื่อว่าชีวิตมีอะไรมากกว่าแบบทำตึกไปจนอายุ40อ่ะ
ครับ
<laughs> คืออย่างนี้ อาชีพสถาปนิกเป็นอาชีพที่น่านับถือแล้วก็ใช้ต้นทุนสูงมากในการต้นทุนทางใจต้นทุนทางร่างกายต้นทุนทางสินทรัพย์เลยนะเพราะว่า อย่างผมเนี่ย บ้านไม่ได้มีสตางค์เยอะพอที่จะเปิดออฟฟิศของตัวเองได้มันก็พอจะรู้อนาคตว่าจะหางานมาจากไหนคือไม่ได้อยู่ในแวดวงคนที่มีสตางค์จะสร้างตึกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะถ้าบ้านไม่รวยก็ต้องแต่งเมียรวยมีสองอย่างอาจารย์นี่คณบดีผมพูดไว้เลยนะไม่ใช่คำพูดผมนะ
อืม อืม
<laughs> แล้วก็สถาปัตย์เนี่ยมัน เป็นกระโถนท้องพระโรงอ่ะคือทุกคนจะมา converge ที่สถาปัตย์เจ้าของโครงการจะบอกความต้องการของสถาปัตย์และสถาปัตย์ก็จะออกแบบทุกอย่างให้หมดแล้วหลังจากนั้นก็จะเจอปัญหาวิศวะโยธาบอกว่าตรงนี้ต้องมีเสาอะไรอย่างนี้มีวิศวะงานระบบตรงนี้ต้องมีท่อไฟฟ้าตรงนี้ต้องมีสายโอ้สินแสมาตอนจบแล้วแม่งรู้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม เออ แล้วก็มีซินแสอีก <chuckles>
ผมชอบตึก
ครับ
ชอบ หินชอบไม้
อืม
ชอบ มีความสุขเวลาได้ทำเพียงแต่ว่าถ้าให้ต้องทำเป็นอาชีพแล้วรบรากับใดๆเหล่านี้ทุกวันไม่ไหวรู้ตัวเลยว่าไม่ไหวทำอื่นดีกว่า
อืม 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 ก็เลยเรียนจบออกมาก็เลยคิดว่า ทำอย่างอื่นดีกว่า
ใช่ครับแล้วก็อยากมีตังค์ใช้ด้วยครับ
แล้วสิ่งที่เรียนมาตอนเรียนสถาปัตย์ได้มีเอามาใช้อะไรกับตอนทำเพจไหม
ผมว่าได้เยอะนะสถาปัตย์เนี่ย มันสอนให้เรา นี่จะเป็นวาทะของอาจารย์บัณฑิตนะพูดได้แหละอาจารย์ไม่ว่าผมหรอกอาจารย์พูดว่าสถาปนิกคือคนที่ทำสิ่งที่มองไม่เห็นทำสิ่งที่ไม่ปรากฏให้ปรากฏได้
อืม
โดยใช้การวางแผนและใช้คนอื่นเป็นคนทำนี่คือ
ครับ
definition ของ architect
เออ
แปลว่าคุณไม่ต้องทำตึกก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณทำสิ่งที่ไม่ปรากฏให้ปรากฏได้ด้วยการวางแผนและใช้คนอื่นทำคุณเป็น
เออ
architect เช่นอย่างผมทำงานทุกวันนี้ก็เกือบจะเป็นอย่างนั้นแหละเพียงแต่ว่าผมอาจจะต้องแบบ hands on ตัดต่อบ้างในจุดนั้นจุดหนึ่ง
อื มก็คือไอตัววิดีโอ product ของเราอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เราอยากสร้างสักอย่างหนึ่งให้เกิดขึ้นมาเพียงแต่ว่าเราไม่มีปัญญาทำมันคนเดียวแบบฟาโรห์จะสร้าง
อ่า
พีระมิดเนี้ยต้องมีแรงงานคนคุณวางแผนจัดการเวลายังไงจัดการอะไรยังไงบ้างอะไรจะเกิดขึ้นก่อนหลังนั่นคือ
เออเออ
architect นี่คือทักษะที่ นักเรียนสถาปัตย์ได้จากการเรียนที่คณะนี้ซึ่งผมก็มาใช้ด้วย
อ๋อแล้วผมชอบมากเลยนะทำสิ่งที่มันไม่มีอยู่ให้มันปรากฏขึ้นมาได้
โคตรเท่เลยคือแบบคือ simple มาก
เออ
simple มาก จนบางทีเราก็เผลอลืมไปคนจะคิดว่าสถาปัตย์ต้องทำงานหนักต้องแบบนอนดึกอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ผมด่าเลยบอกว่าคุณบริหารตัวเองยังไม่ได้แล้วจะไปบริหารคนอื่นได้ยังไงอะไรเงี้ยผมบอกโอ้สุดยอดหลังจากนั้นผมก็ไม่นอนดึกแล้วตื่นสายด้วย
อืมอืมอืม <laughs> แต่งานเสร็จ
ก็พอเราทำงานแอนิเมชันเงี้ยเราจัดการเวลาได้งานเสร็จไม่ดึก
ครับ อืม
ก็ถือว่าเป็นสถาปนิกที่สุขภาพดีครับ
ครับ แล้วก้าวต่อไปของกวินตอนนี้คืออะไรในเมื่อตอนนี้อ่ะจบออกมาไม่อยากเป็นสถาปนิกละ แล้วมาทำเพจตอนนี้ก็ อ่ะยังไม่เป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมแต่ว่า <laughs> ยังไม่ยอมเป็นยูทูบเบอร์แต่ว่าก็มี follower อยู่หลักแสนละ
ครับ
ทีนี้เราถามไปแล้วเนาะว่าในแง่ของเพจเนี่ยมันอยากให้ไปยังไงแต่ทีนี้ในแง่ของตัวเราเองครับตัวตนของเราอะไรเงี้ย
อยากมีความรู้มากกว่านี้ อยาก พูดแบบปรัชญาอยากเข้าใจโลกใช่ไหมแต่ว่าคือถ้าเราไป dissect คำนั้นอ่ะมันก็จะเป็นการที่ เราเติบโตอ่ะอย่างสมัยผมเป็นเด็กในสมัยผมเรียนมหาลัยก็รู้จักแต่เรื่องดีไซน์เท่านั้นแหละรู้จักอาจจะแบบสนใจในเรื่องของการเงินบ้างใจเรื่องการบริหารบ้างแต่มันเป็นความรู้
ครับ อืม
baby
ครับ
พอเราจบมาปุ๊บเราไม่ทำสถาปัตย์แล้วเรามาทำงานที่มันต้อง research เยอะมากเนี่ยเราก็ได้อ่านเรื่องการเมืองบ้าง
อืมอืม อืมอืม
อ่านเรื่องการแพทย์บ้างผมอินเรื่อง
ครับ
mental health อะไรใช่ไหมอ่านเรื่องปรัชญาบ้างอ่านอะไรที่มัน basic ผมไม่คิดว่าผมฉลาดกว่าใครเลยนะคงมีคนฉลาดมากมายเพียงแต่ว่าผมพบว่าไอการรู้ใดๆเพิ่มเนี่ยมันคือธรรมชาติของมนุษย์อะ
เออ ครับ ครับ
แล้วผม enjoy กับ aspect เนี้ยคืออยากจะรู้มากขึ้นไปเรื่อยนวลในวัยตอนนี้ผมกำลังจะ30นวลในวัย35นวลในวัย40มันคง evolve ไปตามเวลา
เออ
แล้วถ้าตอนนั้นผมยังมีขาข้างนึงเป็นนวลอยู่ แล้วผมไปอินเรื่องการวางแผนหลังเกษียณ <laughs> ก็อาจจะทำคอนเทนต์ก็ได้มันก็โอเคนี่ไม่เห็นเป็นไรใช่ไหมครับ
เออเออ อย่างตะกี้บอกว่ากำลังอินเรื่องอะไรนะ mental health เออ
เรื่องแบบสุขภาพจิตอะไรอย่างเงี้ย
เอออินยังไงแล้วทำไมถึงมาอินเรื่องนี้
มันเริ่มจากการที่เรารู้สึกว่าเรามีคนรอบตัวเป็นเยอะแล้วก็หลายๆคนก็เริ่มสังเกตเห็นจริงๆอาจจะเป็นเพราะว่าทุกคนอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เครียดมากขึ้นแล้วก็จริงๆวิทยาการพวกนี้มันเข้าถึงได้มากขึ้นคือคนแต่ก่อนอาจจะเป็นซึมเศร้าแต่เด็กจนตายโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นซึมเศร้าอย่างเงี้ยฮะใช่ไหมฮะ แล้วเรารู้สึกว่าโอ้มัน affect คนเนาะ affect คนใกล้ตัวเรามากด้วยแล้วเรายิ่งอ่านเนี่ยมันสามารถศึกษาได้ใน
อืม
เรารู้สึกว่าสมองคนมัน fascinating สมองคนมันมหัศจรรย์มากเลยมันทำให้
อืม
มันจะมีหนังหลายเรื่องที่ exaggerate มากเช่นแบบ Split อะไรเงี้ยหนังของคุณ M. Night อ่ะที่บอกว่าโอ้ยมี 23 personality แต่พอเราไปเรียนรู้จริงๆมันเฮ้ยมีจริงว่ะแล้วคนที่เขาแบบ switch ระหว่างที่ถ่ายวิดีโออยู่อะไรเงี้ย เราแบบโอ้โหมันยิ่งกว่าหนังนะมันเป็นเรื่องจริงอ่ะแล้ว
เออ
ผมรู้สึกว่าความรู้มันน่าหลงใหลมากอะแค่ว่าบางทีเวลาเราเอามานำเสนอเนี่ยคนที่เขาเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็อาจจะพูด monotone ไม่หน่อยหรือว่าอาจจะเปรียบเทียบไม่เก่งหรือว่าอาจจะแบบขาดการวาง
เออ
structure เรื่องแค่นั้นเองนะเขาไม่ได้เป็นคนน่าเบื่อนะซึ่งถ้าเรา
อืมอืม
somehow สมมติผมอินเรื่องไบโพล่าขึ้นมาตอนนี้แล้วผมสามารถเรียบเรียงให้คนทั่วไป
ครับ
เฮ้ยแม่งสนุกนี่หว่าแล้วประโยชน์เกิดเลยคือเฮ้ยไอ้นี่มันเป็นไบโพล่านี่หว่าแล้ว ไม่ discriminate แล้วนะไม่ได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยคนนี้มันจะทำให้เรารำคาญอะไรเงี้ยก็จะอ๋อฉันเข้าใจแล้วก็บางถ้าไปถึงขั้นแบบ
เออ ครับ อืม
empathize กันเฮ้ยมึงมีชีวิตที่ลำบากกูจะไม่รังแกโอ้นี่ประโยชน์เกิดแล้วผมก็ได้ทำสิ่งที่ผม enjoy
แล้วมี plan ไหมที่จะทำคอนเทนต์เรื่องแบบ mental health
อันนี้โชคดี <laughs> อันนี้ได้ทำกับกรมสุขภาพจิตอยู่ใช่ครับเขาก็มีวิดีโอซีรีส์อันนี้6ตอนนี้6 ก็คือไล่ไปทีละโรคเลยมีไบโพล่า
อ้อเหรอ ครับ อืม
borderline personality disorder มี ADHD มี
ฮะ
cyber bully มี depression อีกอันนึงอะไรวะ อีกอันนึงนึกออกเดี๋ยวบอกนะครับ
ก็คือกำลังมีคอนเทนต์ที่จะออกเรื่อง mental health อยู่พอดี
ใช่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 ก็คือเจาะเรื่องนี้เลยแล้วเราก็จะพยายามมากทำให้มัน relevant กับคนดูให้ได้เพราะว่าโอ้เวลาเรา research เรื่องนี้ มันแบบ หนึ่งเราจะไป เราอ่านหนังสือนะส่วนใหญ่คนจะคิดว่าอ่านหนังสือแล้วมันก็เป็นเรื่องแค่ในตำราใช่ไหมแต่เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตคนจริงๆนะ
อืม เออ
เราแบบเข้าไปใน Reddit เราจะเห็นคนที่พบปัญหาการเป็นไบโพล่าอย่างเงี้ยชีวิตเขาพังเลยจากการที่เขาแบบไฮครั้งเดียวอะไรเงี้ยเราโอ้โห
อืมอืม
การศึกษาเรื่องนี้มันทำให้เราเข้าใจมนุษย์มากขึ้นเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบนี่คือเรากำลังโตนี่หว่าดีจังรู้สึกว่า
เออ
เลือกอาชีพได้ มีแก่นสาร
อืม เออผมว่าเรื่อง mental health เป็นเรื่องที่แบบ คือสังคมของเรามันกำลังเรียนรู้กันเรื่องเนี้ยด้วยพอดีอะเนาะ
เป็นขาขึ้นของเมืองไทยที่น่าสนใจว่าจะไปยังไงต่อก็แบบมีค่อนข้าง
เออ ใช่
รู้สึกว่า hopeful กับเด็กรุ่นใหม่ที่
เออ
open กับเรื่องนี้มากขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ คือบางคนจะถามว่าเฮ้ยทำไมแบบมีคนเป็นแบบโรค mental health เยอะจังช่วงนี้คือความจริงอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นเนาะแต่แค่เราเพิ่งเริ่มมา realize ว่าเพิ่งมาเริ่มรู้ว่าอันนี้มันคือแบบอาการอะไรอะไรเงี้ย
ใช่ อย่างบางอย่างที่มันเป็นโรคเชิง genetic อะไม่ใช่โรคติดต่ออะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้มีอัตราการปรากฏ
อืม
มากขึ้นเพียงแต่ที่ไป detect ได้ว่ามันมากขึ้นก็เพราะว่าก่อนหน้านี้แค่ไม่รู้ว่ามีเท่านั้นเอง
อืม
ในขณะที่กลุ่มอาการที่มัน induce ได้คือแบบ เกิดความเครียดเหลือเกินในสังคมแบบพ่อแม่สมัยก่อน แต่งงานตอนอายุ25สามีทำงานคนเดียวมีเงินเดือนพอจะซื้อบ้านซื้อรถเลี้ยงเมียมีลูก2คนใช่ไหมแต่ว่าเด็กสมัยนี้นะจบป.โททำอาชีพเดียวเลี้ยงหมาตัวเดียวไม่ได้เลยไม่ต้องพูดถึงซื้อบ้านซื้อรถมันจะไม่เครียดขึ้นได้ยังไงถูกป่ะในเมื่อแบบสถานการณ์มันเปลี่ยนไปคนก็ต้องเครียดเป็นธรรมดาแล้วแทนที่เราจะมา
จริง อืม
Ignorantly คือแบบพูดอย่างไม่รับผิดชอบพูดอย่างแบบเพิกเฉยในความเป็นจริงว่าโอ้ยคุณมันใจสอนี่หว่าแต่ก่อนเขายังทนได้คือ come on come on <laughs> ไม่เอานะก็อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าการหาความรู้เข้าตัวเองเนี่ยมันนอกจากจะแก้ว่าจะอาจจะโป๊ะได้แล้วเนี่ยมันยัง
เออ
benefit ถึงคนอื่นด้วยนะคือแบบไปโป๊ะแล้วคุณไม่ได้เดือดร้อนคนเดียวที่อับอายคนอื่นเขาก็เดือดร้อนนะถ้าสมมติว่าเขาแบบจิตใจเปราะบางแล้วคุณไปว่าเขาเขาก็แบบยิ่งแย่ใช่ไหม
เออ เออเออ เออ เหมือนนอกจากจะได้ความรู้เพิ่มแล้วก็คือเข้าใจคนรอบข้างเข้าใจคนอื่นมากขึ้นอย่างนี้ด้วยเนาะ
ซึ่งสุดท้ายแล้วอ่านไปอ่านไป เฮ้ยกูป่วย ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้ว่าแบบเออว่ะแบบ
เออก็เป็นไปได้
maybe I need help ซึ่งก็เป็นเรื่องที่โอเคเพราะทุกคนก็ต้องการความช่วยเหลือ
เออใช่ประเด็นนี้ผมเคยแบบอ่านคนหนึ่งที่เขาเป็น ADHD อย่างเงี้ย เออซึ่งเมื่อก่อนเขาไม่รู้ว่าเขาเป็น แล้วเขาก็จะก่นด่าตัวเองว่าแบบทำไมเราเป็นคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยทำไมเราถึงไร้ความรับผิดชอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ADHD
เออจนกระทั่งวันที่เขาได้รับการวินิจฉัยว่าเป็น ADHD ปุ๊บเขาบอกว่ามันเหมือนกับไอ้ความเครียดที่เคยอยู่มันหายไปอ่ะ
ชีวิตเขาเปลี่ยนเลย มันมีคำตอบให้กับชีวิตว่า
เออ
เราไม่ได้เป็นคนแย่คือเราไม่ได้เอา
อืม
อันนี้คือแบบเราเล่าเรื่อง mental health อย่างต่อเนื่องแล้วเนาะ <laughs> คือหมายถึงว่าก่อนหน้านี้เขาจะตัดสินตัวเองมาตลอดว่าทำไมฉันถึงควบคุมตัวเองไม่ได้เลยอาการของ ADHD คือ attention deficit hyperactivity disorder ใช่ไหมฮะเขาจะไม่สามารถควบคุมจริงๆมันจะแบ่งเป็น2กลุ่มนะแต่แบบหลักๆคือ เหม่อหรือว่า อยู่ๆก็พูดแทรกคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเพราะเขาไม่สามารถควบคุมตรงนั้นได้แล้วมันง่ายมากที่จะสังคมจะตัดสินเขาว่า
อืม
เฮ้ยทำไมเป็นคนไม่ได้เรื่องอย่างนี้วะทำไมแบบถึงไม่มีงานมาส่งวะอะไรเงี้ยในความเป็นจริงคือมันเป็นเรื่องของสมองอะสมองคนมันเป็นแค่แบบก้อนเต้าหู้ที่มีไฟฟ้าวิ่งอยู่อะถ้าเกิดว่าใครสามารถเข้าใจได้ว่ามันไม่ได้วิเศษวิโสอะ
อืม
personality ของคุณมันเป็นแค่ chemical อะมันก็จะง่ายขึ้นในการแบบทำความเข้าใจตัวเองและผู้อื่น
อืม อืม ครับนี่เราก็มาคอนเทนต์ mental health กันยาวๆเนาะแต่ว่า
รอดูนะครับ
เออกำลังจะบอกว่าใครที่สนใจคอนเทนต์พวกนี้ก็ไปกด follow page นวลไว้ก่อนเลยนะครับเพราะเดี๋ยวเขาจะมีคอนเทนต์เรื่อง mental health น่าจะหลายตอนอยู่ใช่ไหม
หลายตอนครับ
เออใครชอบใครอยากฟังก็ไปกด follow กันไว้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ผมว่าเราก็ได้รู้จักคุณกวินกันมาพอสมควรแล้ว ก่อนจะปิดคลิปมีอะไรอยากพูดทิ้งท้ายไว้ไหมให้คนฟัง
ก็ขายของละกันง่ายที่สุด <laughs> คือรบกวนไปติดตามกันด้วยมีในเพจใน Facebook ก็ชื่อนอหนูวอแหวนลอลิงนวลเลยครับใน YouTube ก็เหมือนกันสะกดเหมือนกันนะครับแล้วก็ใน Twitter มีนวล The Dog ครับนอน NUALTHEDOG นวล The Dog ก็ถ้าเกิดว่าเห็นช่วงนี้งานน้อยหน่อยก็สามารถไปตามใน Twitter เลยครับก็จะแบบปากดีอยู่ในนั้น เพราะว่าตอนนี้แบบ prepare content ค่อนข้างละเอียดก็เลยไม่สามารถที่จะแบบอัพได้บ่อยขนาดนั้นแต่ว่าหลังจากนี้จะมารัวๆแน่นอนครับ
ขอบคุณคุณมากเลยครับงั้นเดี๋ยววันนี้เรา จากกันไปก่อน
ครับขอบคุณจันทีเหมือนกันครับ
ครับขอบคุณเหมือนกันครับสวัสดีครับ
ถ้าใครสนใจอยากจะติดตามพอดแคสต์ episode อื่นๆนะคะ สามารถติดตามได้ที่ Spotify ค่ะ ส่วนข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์ Facebook หรือแชร์ Facebook Thai MOOC ได้ค่ะ และใครสนใจที่อยากจะเรียน Course Online ผ่าน Thai MOOC หรือว่าใครสนใจที่จะสร้าง Course Thai MOOC นะคะ อย่าลืมสามารถติดตามได้ที่ thaimooc.org ค่ะ